อ่าสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวโมเดล อันนี้อาจจะเป็นโมเดลที่แปลกแล้วก็อาจจะเก่าหายากหน่อยนะครับ ก็มาถ่ายให้ดูกันนะครับ กล่องหนานะครับ ขนาดก็ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับผมตัวนี้เป็นโมเดลจากตัวละคร Orange Rose นะครับ MADOKA AYUKAWA นะครับผมเป็นโมเดล soft vinyl นะครับ ค่าตัวอันนี้ไม่ทราบแต่ราคาไม่น่าจะเบานะครับผม เปิดกล่องมาได้มาเป็นอย่างนี้ครับ มัดมานะครับ เป็น soft vinyl นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูกัน แล้วก็ให้ดูหน้ากล่องนิดนึง ก็เป็นชุดนุ่งผ้าขนหนูกระโจมอกนะครับ แล้วก็มีแซกโซโฟนนะครับ เบาะรองนั่งจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันนะครับ ตัวโมเดลคนเป็น soft vinyl และมีอันนี้แซกโซโฟนนะครับแซกโซโฟนเป็นโมเดลเป็นพลาสติกโมเดลนะครับอันนี้ฐานแซกนะครับก็พลาสติกโมเดลที่ชุบสีทองโครเมียมมานะครับผม สีสันสวยงามแต่คงต้องลอกสีทิ้ง เพราะว่าโมเดลก็ประกอบซ้ายขวาเป็นชิ้นนะครับ คงจะต้องลอกสีทิ้ง อันนี้น่าจะเป็นฐานตั้งนะครับ อ่าใช่ฐานตั้ง แซกโซโฟนถ้าตัวใหญ่อย่างนี้ก็จะเป็นไซส์เทนเนอร์แซกนะครับ ชิ้นส่วน ถือว่าโอเคนะครับ ถูกต้องนะ เท่าที่ดูคร่าวๆเนี่ยนะครับ ไม่ ไม่มั่วนะเท่าที่ผมดูคร่าวๆพอดีเคย เล่นแซกมาบ้างนะครับไม่ไม่มั่วนะ ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ อีกใบหนึ่ง อันนี้คือยังไงเอ่ยวิธีประกอบวิธีทำนะครับ รูปชิ้นส่วนอืม อืม ตัวนี้จะยากในการประกอบมีแค่สองแผงนะครับแต่ก็ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับที่สำคัญคือต้องมาล้างสีและทำสีใหม่กันนะครับ ตัวปากเป่าต้องเป็นสี ตัวปากเป่าจะต้องเป็นสีดำมันจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับ อันนี้ อ่า อ่านี่ครับแยกมาชิ้นตรงนี้ โอเค อ่าใช้ได้ถ้าถามว่าประกอบ ประกอบไม่ทำสีถ้าไม่เน้นอ่าถ้าไม่มีรอยต่อจะถือว่าสวยมากแต่ยังไงมันก็ต้องมีรอยต่อนะครับน่าเสียดายต้องมาล้างสีทำสีใหม่ มัน ก็คงจะเป็นอุปกรณ์แยกแต่ว่าก็คือ เวฟอาจจะจับ โมเดล อายุคาวะมาโดกะมาใส่ คู่กับโมเดลแซกตัวนี้ถึงได้ออกมาเป็นตัวหน้ากล่องตามนี้นะครับ ดูต่อไปอันนี้เขามาอย่างนี้เลยนะครับไม่ใช่ผมทำนะ สเกลหนึ่งต่อหก ดูหน้าเล็กจังนะ หนึ่งต่อหก หน้า ส่วนตัวนะครับรู้สึกว่าไม่ค่อยสวยตัวตัวโครงหน้า ยังไงเดี๋ยวดูตอนประกอบอีกทีนึง soft vinyl นะครับ ชิ้นแขน อ่าอีกนิดนึงเผื่อ ตัวโมเดลที่ทำนะครับไม่ ไม่เอา แซกโซโฟนจะมีอีกอย่างหนึ่งเป็น option ให้เลือกนะครับเนี่ยครับ ตัวแท็กอีกกรณี option ให้เลือกคือแมว ถ้าไม่มีแซกหรือว่าไม่ต้องการแซกมาถือ จะเป็นแมวเสียได้ตรงเรื่องของที่นั่ง ไม่รู้เดี๋ยวขอดูว่ามันจะต้องมีอะไรให้นั่งหรือยังไงไหมนะครับ อันนี้คือ เศษชิ้นส่วนที่ฉีดออกมาหรือเปล่าไม่สวย อืม ไม่สวย ของ Max Factory Resin อ้าวโทษทีครับ Soft Vinyl ตัว อายุคาวะมาโดกะสวยกว่านะเท่าที่ผมเห็น อันนี้โอ้โห มือจะปุ้มปุ้มป้อมป้อม เป็นสไตล์แบบ ตัวหน้าด้วยนะครับที่ผมบอกไม่ใช่ สไตล์เก่ามากๆนะครับ ผิวพื้นผิววัสดุพื้นผิวอะไรโอเคนะแมวก็ผิวก็ดูมี texture มีอะไรขนนิดๆอ่าเอาไปเพ้นท์โทษทีนะครับ เอาไปเพ้นท์ก็เพ้นท์ดีๆก็ได้ลายสวยดีนะครับ อันนี้ ที่นั่งเหรอ อ๋อ ก็คงจะเป็น ที่นั่งเป็นเบาะนะครับ อันนี้ปอยผม อืม อ๋อโอเคถ้าดูตามนี้นะครับ อ่ะรูปหน้ากล่องที่นั่งเป็นเบาะมีรองสวย แต่ถ้าดูรูปโมเดลจะเป็น เหมือนสตูกลมๆนั่งนะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้ น่ามีรอยนั่ง รอยเว้าขา โอ โอเค ก็เดี๋ยวต้องมาลองประกอบกันดูครับว่าจะลงตัวไหมเอาอาจจะไม่มีอะไรมากเอามาให้ดูกันของจะถือว่าของแปลกของเก่า สีของเนื้ออาจจะจะเป็นสีชมพูแต่ผมดูในกล้องมันจะออกเป็น อมเนื้อเนื้อแต่จริงๆก็สีออกชม ชมพูสีอะไรอะพีชอะไรอย่างเงี้ยครับผมชม เนื้ออมชมพูโอนะครับผม โอเคชิ้นส่วนมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดชิ้นนะครับกับแซกโซโฟนอีกหนึ่งชุด อ่ะ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสไม่นานนี้เดี๋ยวได้ต่อให้ดูกันนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ